กาญจนบุรี นายแพทย์ สสจ.กาญจน์ นำทีม ตั้งทีม Sky doctor ลำเลียงผู้ป่วยฉุกเฉินด้วยอากาศยาน รับเข้ารักษาเร็ว เพิ่มโอกาสรอดชีวิต ตามนโยบายของกระทรวงสาธารณสุข ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายแพทย์ปริพนธ์ จุลเจิม นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานการประชุม จัดทำแนวทางการลำเลียงผู้ป่วยทางอากาศ พร้อมด้วยนายแพทย์นิสิต ศรีสมบูรณ์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนา นายแพทย์วิบูลย์ ภัณฑบดีกร รองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์ นายวรัตน์ แก้วบุญชู รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารโรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนา และเจ้าหน้าที่จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี เจ้าหน้าที่หน่วยแพทย์ พยาบาล จากโรงพยาบาลในสังกัด โรงพยาบาลค่ายสุรสีห์ องค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี หน่วยแพทย์ฉุกเฉิน เข้าร่วมประชุม เพื่อวางแผนแนวทางการให้ลำเลียงผู้ป่วยทางอากาศเป็นไปตามแนวทางเดียวกัน และมีความรวดเร็วในการประสานงานร่วมกัน ทั้งนี้ โรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนา ได้รับมอบหมายให้จัดตั้งหน่วยปฏิบัติการการแพทย์ฉุกเฉินทางอากาศ หรือ Sky doctor ตามนโยบายของกระทรวงสาธารณสุข โดยเป้าหมายให้มีครบทุกเขตสุขภาพทั่วประเทศ เป็นหนึ่งใน สิบสาม Quick Win ใช้เฮลิคอปเตอร์นำทีมแพทย์ไปรับตัวผู้ป่วย ซึ่งในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี มีพื้นที่ที่มีปัญหาด้านการเข้าถึงตัวผู้ป่วยฉุกเฉิน เนื่องจากมีประชาชนอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่ห่างไกล ทุรกันดาร การเข้าถึงลำบากจะต้องใช้เวลาในการเดินทาง ซึ่งที่ผ่านมามีภารกิจการเข้าไปช่วยเหลือผู้ป่วยอย่างต่อเนื่อง โดยได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆในจังหวัดกาญจนบุรี แต่หากมีการตั้งทีม Sky doctor ขึ้นมาอย่างเป็นทางการแล้ว จะสามารถทำให้การรับส่งต่อผู้ป่วยจากพื้นที่ห่างไกล เข้ามารับการรักษาได้อย่างรวดเร็วมากขึ้น จะช่วยเพิ่มโอกาสการรอดชีวิตของผู้ป่วยได้ ซึ่งหัวใจสำคัญของการช่วยชีวิตผู้ป่วยฉุกเฉิน คือการเข้าถึงการรักษาเฉพาะทางได้อย่างรวดเร็ว ข่าว news24 กาญจนบุรี ชุติการไหลวาริน รายงาน